อย่าพลาดตกลงมานะ ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ลงมา
เอาแค่นี้ได้ไหม
อ่ะจับแน่นๆได้
เอาแค่นี้ได้ไหม
อ่ะลงมาลงมา
อ่ะเอาเงินนะ
เออ ก็ลงมาก่อนสิ
มาเดี๋ยวก็จะปีนให้ดู
อ่ะเนี่ยให้ไปทำให้ทำเป็น
ฮาร์เปอร์เคยกระโดดลงมาด้วยนะ
ให้ทำเป็น
ตอนฮับตอนพี่เล่เรียนอยู่ใช่ไหม
อ่ะจับแน่นๆนะคะ
ตอนพี่เล่เรียนอยู่ฮาร์เปอร์ไม่ได้
ได้ไหม
มาโรงเรียนแล้วก็ฮาร์เปอร์ไปกับป๊าป๊าเลยปะ
ถอดรองเท้าก่อนไหม ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน แล้วอย่าทำเป็นเล่นนะลูก
อันนี้ให้กลัว
เออ ก็งั้นก็ปีนลงมา ถอดรองเท้าก่อนไหม
ยาก
เชื่อแม่ถอดรองเท้าก่อน
อุ้ยได้
มันจะทำให้หนูทรงตัวได้ดีขึ้น
โอ้ย
ถอดรองเท้าก่อน
ฮาร์เปอร์
เออ อ่ะเก่งมาก
ฮาร์เปอร์ขอปีนเท่าที่พี่เล่ไม่ได้ทำ
โอเค เก่งมาก
หนูขอแค่นี้ได้ไหม ไม่ได้